บันเทิงมื้อเที่ยง
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร
บันเทิง Special ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะต้องพูดคำนี้จริงๆนะคะบางคนบอกว่าจะทำดีต้องทำยังไงจะทำดียากไหมทำดีไม่ยากค่ะแค่ลงมือทำเหมือน3ศิลปินของเรานะคะน้องฟิล์มนรินทิพย์อาสยามพี่บ่าววีอาสยามแล้วก็น้องยิ้มอาสยามค่ะ
เลือกได้
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ทั้งสามท่าน
สวัสดีค่ะไม่ยาก
ให้เกียรติในรายการของเรานะฮะเรื่องประเด็นรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นระหว่างสามคน
<laughs> พี่บ่าววีนะคะก็ออกมายอมรับว่าคบหากับน้องฟิล์มมานานแล้ว
ใช่
จริงหรือเปล่าคะ
ด้วยความมืดเราอยู่กันไม่ได้
ขอโทษนะคะ
ไม่ใช่
เห็นอย่างนี้ก็เลือกนะคะ
โอ้โห
สุดท้ายเลยมาเอายิ้มแทนไงคะ
ยิ้มเลยยอมนะคะนั่นเอง
เอา
แหมคุณผู้ชมไม่ใช่วันนี้ทั้ง3ท่านเนี่ยเราจะมาพูด
ครับ
ครับ
คุยเกี่ยวกับเรื่องของลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะคะพี่น้องจังหวัดภาคใต้ที่เพิ่งประสบเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่เลย
อืม ครับ ใช่แล้วนะครับผมนะฮะแน่นอนนะครับแต่ละคนก็จะบางคนเนี่ยอย่างพี่บ่าววีกับน้องฟิล์มเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีบ้านอยู่ทางใต้ด้วยแต่ละคนเจอผลกระทบอะไรบ้างอย่างฟิล์มครับ
ค่ะ
ของฟิล์มนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการเกษตรพวกผลิตผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองกระเจี๊ยบหรือว่ายางที่ตัดเอาไว้แล้วก็ไปหมดเลย
ครับ ครับ อืม
ของที่บ้านใช่ไหม
ใช่
บ้านฟิล์มอยู่
ก็เสีย
ค่ะ
จังหวัด
หาย
นครศรีธรรมราชค่ะ
อื ม
อยู่ร่อนพิบูล
แต่
ฮะ
อ๋อ
ใช่ไหมน้อง
ค่ะ
เด็กร้อน
ค่ะ
เขายังไม่ได้ท่ามเติ้น
ไม่พี่รู้
เออแล้วอย่างพี่บ่าววีอะครับผม
เด็กร้อน
ที่ตรังโดน
ฟังครับ
อะไรไปบ้างคุณพี่
บ้านพี่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่า
ครับ
ตรง
เพื่อนร่วม
บ้านใช่ครับ
เพื่อนร่วมจังหวัด
ยังตอนนี้น้ำยังขังอยู่เลยครับ
เนาะในบางพื้นที่ที่เราเคยเห็นว่าปกติดีแต่ว่าตอนนี้ไปนี่มองแทบไม่ออกแล้วว่า
อืม
ใช่ครับ
คือที่ไหนยังไงใช่ไหมพี่
ใช่ ส่วนน้องยิ้มสาวสาว
น้องยิ้มไม่ใช่สาวใต้นะ
คือ
ปราจีน
อะค่ะคือ
แต่หัวใจ
เอาตรงๆเนี่ยเขาตอนแรกที่เขาบอกว่าน้ำท่วมใต้ส่วนใหญ่อะเขาก็จะพูดว่าเอ้ยเดี๋ยวน้ำก็ลงไวเพราะว่ามีทะเล
อืม เออจริง
แล้วถ่ายลงทะเลอะไรเงี้ยแต่ในครั้งเนี้ยมันหนักจริงแล้วบังเอิญยิ้มดูทีวีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วไปเห็นยายคนนึงเขาร้องไห้กับแค่ถ้าสมมุติว่าคนที่มีนะตู้เย
เอ็อ
นเนี่ย อันเดียวเนี่ยใช่ค่ะแค่อย่างเดียวเขาร้องไห้หนักมากอ่ะ
ทรัพย์สินของเขา
อืม
คือบางคนที่มีแต่เขาไม่รู้สึกหรอกแต่คนไม่มีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยสิ่งนี้มีค่ามากบางคน
อืม อืม
อืม
20 บาทไม่มีค่าเลยแต่บาทหนึ่งในกระเป๋าเขามันมีค่ามากเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาลำบากจริง
อืม มันสะเทือน
อืม
ครั้งนี้มันหนักจริงๆเราก็เลยไปหาข่าวเฮ้ยไปดูเขาแบบวิเคราะห์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งนี้มันหนักจริงๆ
ใจ อืม ค่ะ
ใช
อยากมาเป็น่ส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจเพราะว่าเราเป็นศิลปินมันเหมือนกับเราจะดึงคนมาร่วมทำกับเราได้
อืม
ง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
เหมือนที่เราเห็นข่าวว่าบางคนขี่รถเครื่องมอเตอร์ไซค์ผ่านะฝ่าน้ำไปแล้วมอเตอร์ไซค์จะปลิวก็บอกให้ดึงไว้อย่าให้มอเตอร์ไซค์ไปเพราะนั่นคือทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายที่มี
เออ ใช่ ถูกครับ
เนาะบางทีเราไม่เข้าใจในจุดนั้นแต่สามท่านเนี่ย
ใช่ฮะ
ซึ้งเห็นซึ้งกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันคือความลำบากจริงๆนะคะและจุดเริ่มต้นในความช่วยเหลือคือต้องทำยังไงบางคนบอกว่าหุยอยากช่วยจังเลยนั่งดูค่ะโอ้อยากช่วยเนาะทำไงอ่ะ
อืม ครับ ครับผม เออ เอออย่าง
ทีเนี้ยมันสตาร์ทจากตรงไหนน้องฟิล์มเราเองอะ
เออฟิล์มทำยังไงอะ
คือของฟิล์มเนี่ยเป็นคนนครอยู่แล้วแล้วโดนโดยตรงเลยก็คือว่ามีเพื่อนในกลุ่มไลน์สมัยมัธยมอะค่ะเขาก็ส่งเข้ามาบอกว่าเออช่วยหน่อยส่งเข้ามาแบบเพื่อนๆช่วยหน่อยได้ไหมตอนนี้ในหมู่บ้านเราเนี่ยคือแบบ
อืม ค่ะ อืม อืม
ผู้ใหญ่ไม่ได้ออกไปทำงานเลยก็คือทุกคนก็คือทำงานหาเช้ากินค่ำ
อืม
เด็กๆก็ไม่มีนมเลยอะไรอย่างเงี้
ครับ
อืม
ยค่ะก็เลยแบบว่ารวมกันก็ได้คนละ100 200หรือเนี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็เลย
อืม อืม
โพสต์ในเฟซอะค่ะว่ามีใครจะร่วมกับเราบ้างแต่
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นอะตั้งใจไว้ละว่าเดี๋ยวจะเอาทุนตัวเองนี่แหละส่วนตัวเลยก็คือควักเลยก็ตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าประมาณเท่าไหร่อะนะคะ
อืม
แล้วก็โพสต์ได้ประมาณ2วันก็ได้เงินแค่ไม่กี่พันบาทตอนนั้นนะคะก็เลยเอาวะลงไปเลยค่ะแล้ว
ครับ
อืม
ก็แบบพอ ต้องขอขอบคุณรุ่นพี่วิศวะไม่ใช่รุ่นพี่ฟิล์มนะคะ
อืม
เป็นรุ่นพี่วิศวะ จุฬาปี41อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็ช่วยกันกระจายพอดีฟิล์มรู้จักกับพี่เขาในนั้นนะคะเขาก็
อืม
อืม
ช่วยกันกระจายข่าวจนได้เงินมาหลายหมื่นบาท
โอ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เลยได้ไปซื้อของมาช่วยแจกจ่ายที่ตรงนั้นนะคะ
้ ครับ ครับผม
คือมันต้องเริ่มจุดเริ่มต้นคือต้องเริ่มขึ้นมาก่อน
ใช่
ใช
มัน่ถึงจะมีอะไรต่อมาเรื่อยๆอย่างน้องฟิล์ม
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่อย่างฟิล์มนี่ไปช่วยที่นครศรีธรรมราช
อย่าง
นครศรีธรรมราชแล้วก็ตรังด้วยค่ะ
เลย อ๋อไปก็
ค่ะ
ใช่เพราะว่าตรังเนี่ยฟิล์มจะไปวันฟิล์มไป3วันวันที่3เพราะว่าฟิล์มไปขึ้นเครื่องที่นั่นเพราะว่าที่นครมันลงไม่ได้ก็เลย
ตรังด้วย ครับ ครับผม
อืม
เป็นทางผ่านแต่ว่าที่ตรังเนี่ยน้ำระดับนี้เลยอะค่ะ
อืม
อืม
นั่งเรือบนถนนดำ
ที่ไหล
<laughs> ภาษาใต้เขาเรียกถนนดำ
ถนนดำ
ภาษากลางเขาเรียก
ถนน
ถนนลาดยาง
อะไรยางมะตอย
ลาดยาง
ลาดยางลาดยางลาดยาง
ยาง จุดเริ่มต้น มายังไงพี่
ผมเลยครับ
เริ่มต้นจะช่วยเหลือเขาเนี่ยมา
จริงแล้วผมก็
ค่ะ
ด้วยตั้งแต่วันเป็นบาวีมาแล้วครับตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานในเรื่องแบบนี้มาตลอด
เออ ค่ะ
ก็เที่ยวนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะใช้แบบไหนวิธีการแบบไหนที่จะน่าจะ เอาไปได้ช่วยเหลือพี่น้องผมได้เยอะที่สุด
ครับ
ก็
อืม
ครับ
เลยมีคอนเสิร์ตอย่างที่บอกครับ
จ้ะ
ครับ
นั่นแหละครับก็ได้เพื่อนๆพี่น้องที่ทางภาคอีสานก็มหาสารคาม
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในกรุงเทพนี้ก็คิดโดยผมเป็นตัวนำเองเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ก็ได้พวกอังร้านนะอย่างร้านแสงจันทร์อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งเขาก็ใช่ครับคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้เขาก็ช่วยดูแลพวกเราอะไรทุกอย่าง
คอนเสิร์ตเมื่อวานนี้ ครับ
มันก็เลยมันทำให้เราแบบว่า เหมือนรู้เลยว่าไม่มีใครทิ้งพวกเราหรอก
อืม
อืม
ไม่มีใครทิ้งพวกเรานะครับ
ครับ
ได้รับความร่วมมือจากทุกสิ่งทุกอย่าง แล้ว
อืม
อืม
พรุ่งนี้ก็จะลงพื้นที่จริงครับ
ครับ
ค่ะ
นำเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์ลงพื้นที่จริงครับ
ครับแล้วอย่างน้องยิ้มอะครับน้องยิ้มเนี่ยถือว่าเป็นศิลปินไม่ได้คือไม่ได้อยู่เป็นศิลปินโซนใต้
อืม คือน้องยิ้มเนี่ยคล้ายๆหลายๆคนอยากจะให้ติดตามว่าคล้ายๆหลายๆคนที่ดูข่าว
อ่าใช่
เนี่ยดูข่าวแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสงสารจังเลยแล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ยช่องทางแบบไหนบางคนเลือกที่จะบริจาคกับหน่วยงานรัฐบาลอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมแต่น้องยิ้มเนี่ย
จะทำยังไงได้บ้าง อ่า เออ
คือเราไปเริ่มต้นยังไงคือ
ไปบอกใครอะไรยังไงอ่ะ
อย่างน้องฟิล์มเขายังมีกลุ่มไลน์
คือหนูมีพี่ๆทาง สมุทรสาครมหาชัยเรดิโอเนี่ยเราก็คุยกันอยู่แล้วอะค่ะเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องแบบจะช่วยแต่ละเดือนเนี่ยเราจะแบบคิดกันว่าเอ้ยแต่ละเดือนเราจะมีไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างแต่ครั้งเนี้ย
ค่ะ อืม
อืม
เราต้องเอาเรื่องที่เร่งด่วนเรื่อง
อืม
ครับ
เฉพาะหน้าก่อนณเวลาเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยคุยกันอย่างจ๊ะวันนั้นไปก็มีจ๊ะมีพี่หญิงจ๊ะก็เป็นคน
อืม
อืม
เริ่มพูดว่าเฮ้ยเรื่องน้ำท่วมเราจะทำไงกันดีวันเด็กคนไปอยู่แล้วที่
อืม
อืม
สมุทรสาครศาลากลางจังหวัดมีคนไปอยู่แล้ว
จ้ะ
เราใช้โอกาสนี้แหละ
อืม
ที่แบบว่าเอาของไปแจกน้องๆด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปขอบูธเขาบูธหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วก็ลงเลยว่าเฮ้ยวันนี้เราจะรับบริจาคของน้ำท่วมนะ
ครับ
อ่า
ใครที่มีน้อยมีเล็กมีน้อยมีมากก็คือช่วยกัน
อืม
ไอเดียมันผุดขึ้นมาทันทีอืม
ใช่ค่ะคือวันนั้นมันมีคนอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
บาทหนึ่ง100 คนก็100 บาทแล้ว
อืม
2 คนก็200ละ
ครับ
อืม
แล้วคนละ100อีกเท่าไหร่มันก็คือเหมือนกับว่าเราเหมือนกับเป็นกำลังใจให้กันนี่คือเสน่ห์ของคนไทย
แล้วรายได้จากวันนั้นน้องยิ้มนำเอาไปต่อยอดด้วยการช่วยเหลือที่ไหนคะ
อืม
คือเดี๋ยวทางมหาชัยเรดิโอเนี่ยเขาจะเอาไปรวบรวมอีกเพิ่มจากวันนั้นอีกแล้วก็ไปกระจายค่ะพื้นที่ลงค่ะ
ครับ ครับผมนะฮะ
อืม พี่บ่าววีล่ะคะหลังจากที่ไปทั้งมหาสารคามมาแล้วในวันที่19แล้วก็เมื่อวานนี้
ครับผม ครับผม
อืมพระรามสอง
นะคะ รายได้แล้วก็เงินบริจาคเราจะเอาไปทำยังไงต่อคะพี่
ลงพื้นที่ไว้แล้วครับอันดับแรกคือตรังครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เป้าหมายก็คือถ้ายอดเงินเยอะ นับมาแล้วยอดเงินเยอะอะไรยังไงต่างๆเราก็กระจายไปพื้นที่อื่นอีก
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับพื้นที่แรกก็ตรังก่อนไปช่วยหมดทุกที่ก็คงไปถึงไม่ได้ครับผมพูดตรงๆ
อืม
อืม
ฉะนั้นแล้วเราต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งหมด
คนละไม้คนละมือ
ใช่ครับทั้งหมดเลยนะครับต้องช่วยกัน
ครับผม ครับ
ก็
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามันหนักจริง
ครับ
คือเริ่มต้นเป็นแบบอย่าง
ใช
ให้
่
ๆใช่ครับ
เห็นปูทางเอ้ยทำแบบเนี้ย
ใช่ ครับ
ลองทำดูทำตามก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับอย่างฟิล์มอะครับฟิล์มลงพื้นที่ไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
แผนต่อจากนี้จะมีการช่วยเหลืออะไรต่อไหมฮะ
ก็ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะคะฟิล์มกับสมาคมสื่อชุมชนนครศรีธรรมราช
ครับ
จ้ะ
ก็จะร่วมกันจัดคอนเสิร์ตทีนี้เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยคือของบริจาคเนี่ยเยอะมาก
อืม
นะคะคือต้องขอขอบคุณน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศเลยตอนนี้ของประทังชีวิตเนี่ย
อืม
คือมีเยอะมีเพียงพอละ
อืม
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมีหลายบ้านที่โดนพัดไปทั้งหลังเลย
อ๋อใช่
โอ
ที่ไม่คือนั่งมองแต่เสาอะเราดูรูปแล้วแบบ
้
คือไม่มีที่นอนว่างั้นเถอะเออ
ไม่มีที่นอนไม่มีบ้านแล้วอะค่ะคือทุกอย่างไปหมดแล้ว
อืม
ก็จะ จัดคอนเสิร์ตเพื่อเอาเงินส่วนนี้ค่ะไปช่วยซ่อมแซมบ้านนะคะสำหรับ คือเข้าใจว่ามีทางหน่วยงานอะไรที่เขาช่วยเหลืออยู่แต่ฟิล์มคิดว่าถ้าเราเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยตรงนี้ได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบ
ครับ เติมเต็มกันได้
ทำให้มันดีใช่ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่หลัง
แบ่งเบาภาระรัฐบาล
ใช่
เดียว
ได้เนาะแต่แน่นอนว่าคุณผู้ชมค่ะทุกครั้งที่เวลามีคนทำดีเนี่ยนะคะมันก็มักจะมีนานาจิตตังค่ะกลุ่มคนเล็กๆที่มักจะมีกระแสบั่นทอนนะคะความรู้สึกว่าเอ๊ะการทำดีแบบนี้ของเหล่าศิลปินเนี่ยเป็นการสร้างภาพเพื่อต่อยอดให้กับอาชีพของตัวเองหรือเปล่ามันมีเสียงในแง่ลบแบบนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะมาถามพวกเขาในเบรกต่อไปนะคะแต่ว่าช่วงนี้มีงานเพลงที่สร้างกำลังใจอาจจะเป็นเพลงที่ช่วยฟื้นฟูหัวจิตหัวใจให้กับพี่น้องชาวใต้ได้เล็กน้อยนะคะงานเพลงศรัทธาค่ะรวมศิลปินใต้ของค่ายอาสยามค่ะ
ครับ อืม อ่าใช่ ครับ ครับ
บันเทิงมื้อเที่ยง